ขอสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ลุย
Counter Strike Global Offensive นะครับก็มากันในซูเปอร์ฮีโร่กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มี
โอ้ยอ้าว
พี่แจ็คครับผมมีพี่แจ็คแล้วก็มี
อ้าว
พี่แจ็คพี่เจน แล้วก็ผม JEDDOO แล้วก็มีใครวะไทยนะกรีนแลนเทิร์นเป็นพี่ไทยแล้วก็แบทแมนเป็นพี่พีทนะครับผม
เหี้ย
ที่ตายกันหมดแล้วเหรอ
แดช
ยังอยู่เนี่ย
แจ็คสกี้แจ็คสกี้
บูทบูทบูท
แจ็ค
เฮ้ยจะโดดก็รีบโดดดีเสียเวลา
ลืมของแจ็คเข้าไปหยิบของให้กูหน่อยดิ
เพื่อน
ไป หยิบของให้หน่อย
โอ้
เราต้องโดดไปข้างล่างเหรอ
ปะโถ
อย่า
ใช่ใช่
ต้องโดดลงไปข้างล่างพี่อ่ะโดดไป
โอเค เอ้ยโกหกวะเนี่ย
ไม่ก็มันมีข้างล่าง
ไปแล้วนะ
ก็มีบล็อกอยู่ข้างล่าง
อะ
ก็มันก็มีที่เหยียบ
พี่
เอา
ให้
พี่บล็อกก็อยู่ข้างล่างพี่
จะตากรรมเดียวกับกูเลย
ลงไม่ตรงได้ไง
ตายได้ไงวะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
หลอกหลอก
เฮ้ย
อ๋อ
มันมีอะไรติดอยู่เมื่อกี้มันวิ่งได้ไว้ข้างบนอ่ะ
ก็มันโดดให้ตรงบล็อกไงนี่ไง
ติดมันติด
ไอ้ตีด
เฮ้ยได้ด้วยเหรอวะ
โดดตามบล็อกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ตามบล็อก
โอ้โห
ตามบล็อก
ลูกเราตายแล้วไอ้เสือเอาละเอาละเอาทั้งแบทแมนทั้งแคทวูแมน
อ้าว มัน
ยืน
จูตีกันอยู่
กูไม่เข้าใจว่าแม่งจะบังกูทำไม
มึงจะเอาให้ท้องกันเลยไหมมองหน้ากันเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจ
ไอ้เสือเดี๋ยวแม่งได้ท้องกัน
จะไปยากอะไรวะเพื่อนนะ
อ่ะ
แจ็คโดดไปเลยแจ็ค
นี่
เฮ้ยโดดลง
เออ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อี
เห็ดแม่
นี่เฮ้ยมันโหน
เฮ้ย
เออ
เหรอ
นี่ไงโอ้
เอออ้าว
เฮ้ย คือเมื่อกี้มึงมาดีมาก
วันนี้จะผ่านไหม
ดู
แต่ว่ามึงตาย
ผมคนแรกหลบทางหลบทาง หลบทางให้หน่อยหลบทางให้หน่อยหลบทาง
อ่า
อยากรู
เดี๋ยวตายเร็ว
้ อยากดูแลใกล้ๆเธอในถึงวันไม่กูอยากรู้
เฮ้ยบูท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 
<laughs> ไม่ตายไม่
บูทไว้ บูทไว้
ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
บูทไว้กูออกแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ย
หัวเราะแบบเยาะเย้ย
โอ้ยเหี้ย สมนี่กระเด็นออกมาเลยอ๋อมัน
มองพื้นเพื่อน
ไปโดดตามไป
ต้องดูตามบล็อกใช่ไหม
Yes
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอาเหี้ยอันนี้หล่นดิอันนี้หล่นได้ไงวะ อะไรอ่ะอันนี้ต้องโดดไกลๆเลยเว้ย
อ๋ออันนี้มันนูนขึ้นมาหน่อยอันนี้นูนมันขึ้นมันนูนขึ้นมาหน่อยแล้วต้องกระโดดขึ้นไป
อ๋อ
ฮึบ
นั่นนะ
เอ้ย
แจ็คโดดขึ้นข้างบนเลย ข้างหน้ามึงอะแจ็ค
ไอ้ อันนี้ต้องโดดขึ้นข้างหน้าเลยเว้ย
เราต้องชาร์จเอ้ยมึงตามมาถึงนี่แล้วเหรอ
แจ็คโดดขึ้นข้างหน้าเลย
เฮ้ย
มันหลอกไว้บอกนั้นมันหลอก
เอ้ยเอ้ยได้
เอื้อ ไอ้ควาย นี่มึงดูแบทแมนกูก็ควายเหมือนกัน นี่
อันนี้เรียกควายกว่า
โอ้ยเฮียอืดไอ้สัตว์อืด
บูทดิบูทดิบูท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 ไปดิบูทไปดิบูทไปดิ
บูทบูทอ่ะ ไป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 
มองพื้นดิเพื่อนเอามีดมองพื้นหันหน้ามองพื้นเลย
ไม่ ยังไม่พร้อมเลยไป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 ดิไปดิ ใครจะหล่นก่อน
นี่อันนี้ก็จะแกล้ง
เฮ้ยเยโจ้มึง
อย่าแกล้ง
เฮ้ยเฮ้ยจ้า ไม่นะ
เฮ้ยใครบังวะ
พี่เหยียบหัวผมเลยเหรอ
เอื้อ
ไอ้บัง
ขนาดเหยียบหัวไม่รอด
เมื่อกี้ไอ้แคทบูแมนแม่งบัง
ตายหาเลย
เอ้า
พวกอ่อนยางอ้าวเหี้ยเสียงนางนี่จุ๋ม
ไอ้แคทบูแมนแม่งยืนบัง
อ้าวอันนี้มานี่ได้ไงวะ
ไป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 แจ็คแจ็คแจ็คสู้ๆเอื้อ หน้าสั่น แจ็คมันเป็น
ขอบขอบไปแจ๊คขอบขอบ
นี่ไงขอบคอไป
คือ
ขามึงเบียดไงขา
เนี่ย มันไม่ใช่อ้าวทีนี้กูเกิดไกลเลย
ร้อนมาก โมเบดโมเบดโมเบดไป เร็ว ตอนนี้เราจะไม่เป็นสองรองไข่แน่นอน
น่ะเอาอีกแล้ว
มันกระโดดไป
เอาแต่ไข่ไปเลย <laughs> จะลงไปข้างล่างทำไมล่ะ เอานะ
เดี๋ยว
3 2 1เฮ้ย
ว่าจะ
เอา
พี่ลื่น
คนที่แกล้งกันเอง
พีท
พี่ลื่น
เนี่ยไม่เป็นไรหรอกคนที่แบบตั้งใจเล่น
พีท พีท
จ๋า
ตายก่อนทุกที
อย่าไปควรอย่าไปควร
เฮ้ย
เบียดไว้เบียดไว้เบียดไว้อ้าวมันฉลาดว่ะ พวดอ๋อนึกว่าพวดไอ้สุด มันฉลาดอะ
บอกเลยว่าช่ำมาก
ช่ำรุดเหรอเอื้อ
นั่นไงช่ำรุดเลยมึง
ช่ำรุดเลยกู
แจ๊คขอบขอบรอมันไปก่อนเออ
โดดโดดเอ้ยอ้าว
อ้าว
ก็เอ้า
ดักควาย
เมื่อกี้
เอ้า
ขาพลิกตาย
ลื่นน้ำเหรอเพื่อน
ขาพลิกไปไป go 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 เน้นเร็วเน้นเร็ว the fat the fat go เออ
ใครล่วงไป
คือมึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไง
แจ๊ค
I'm bad
อ้าว เอ้า
เอา
เฮ้ย
ง่วงอันนี้ง่วงอันนี้ <laughs> ผมว่ามีดแม่งต้องมีพลังวิเศษชัวร์เลยพี่ทำให้พี่ผ่านได้แน่นอน
พี่ต้องควงพี่ต้อง
โอเค
ใช่พี่ต้องแบบ
ควงและโดดไปด้วย พี่ต้องควง
ควงได้ ไปเลย
เดี๋ยวนะถ้าพี่ควงพี่ก็
กด F แล้วกระโดดไปอ่ะพี่เชื่อผมเชื่อผม
ใช่เหรอ
โดดไปเลยนั่นแหละ
พี่คือ งงอะไรคือเขายืนบังอยู่พี่ก็โดดไป
<laughs>
พี่เชื่อคนง่ายไง
เฮ้ยจ้า เฮ้ยยา
Go go the fat go go go
ฮึบทัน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 
เอางี้ดีกว่าพนันกันดีกว่าใครรอดตรงนั้นนะ
ว่าไป ต่อมา
ชนะเลย
ชนะเลยแบบ
ใช่ถ้าคนที่ไม่รอดก็
ไม่ทันอะไรแล้ว
บาย
ไม่ไปไหนเลย
ได้ใจ
ชนะก็ชนะดิพี่ก็ภูมิใจเท่านั้นไง
แบทแมนกลางปีกแล้วจังหวะนี้
มันเรื่อง
เอาแล้วกินเลนเทิร์นกระโดดลงไปครับโอ้โหหล่นรูไปอีกคนนะจังหวะเดียวกันเรามาดูในส่วนของที่พี่เจนนี่นะฮะกำลังเดินตามไปแคบูเมนตอนนี้เดินเข้าไปแล้วกระโดดไปโอ้โหหนึ่งทีครับหันไปแล้วโอ้โหหนึ่งทีอีกหนึ่งทีไม่รอดทั้งคู่นะครับผมจังหวะนี้ไปให้
go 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 go
สุดขอบฟ้า
เนี่ยมึงชอบยืนบังกูอย่างเงี้ย เป็นอย่างงี้ทุกทีเลย
อ้าวเดี๋ยวกูขอดูสองคนแล้วนะ จ้า
เอ้า
เอือก
คนหนึ่งตายข้างบนคนหนึ่งตายข้างล่าง
เป็นเหี้ยอะไรกันหมดในโลกเนี่ยไอ้สัสโดดเลยโดดไปเลย
โดดเลย โดดเลย โดดเลย
โดดเลยแย่
แล้วกูจะไปยังไง
เล่นเป็นเด็กเลยมึงก็ไปสักคนนึงอ่ะเออมีสู้ฟัดมีสู้ฟัดเฮ้ยเอืออ่ะ
คือ
แบทแมนติดพักคุมมาแล้วในวันนี้ติดชักคุมมาแล้ว ตัวโดดเด้งเลยเสร็จ เฮ้ย ชีวิตกูอยู่แค่นี้แหละพุทธบาจะประกูตประตับปริตปุนตกึดกึดยะโอ้ยรอดเว้ยแต่ดูกูแจ็คกูจะท่องให้มึงฟัง โหมันสาปริตเขาตระ โอ้ยเอือ
เมื่อไหร่ เราก็จะผ่านกับเขา
มันจะโดดลงไปตายอยู่ทำไมวะแต่ละคนเนี้ยโอ้ยนี่ดูตัวอย่างไงดูตัวอย่างนี่ของจริงเขาเล่นกันอย่างงี้ดู
แจ็คเลย
นี่
เฮ้ยติด
นี่ดู
เฮ้ยติด
เดี๋ยวรอมาอีกทีนึงนะเราจะกระโดดไปเลยนี่แล้วก็กระโดดปุ๊บย่อปั๊บหน้ามาอีกทีย่อปั๊บนะมาอีกทีย่อปั๊บปะโถสบาย
เย
สบาย
ฟัก
สบาย้มากโอ้โถ
รอเพื่อนเพื่อนก่อน
โอ้โถ เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันในรูม18บวกของ
เดินอากาศ
น้อง อะไรวะลืมชื่ออะไรเฮีย
ซิ่วเหรอ
เออ
กูว่าแบทแมนแม่งไม่ใช่แล้วว่ะ
วันนี้เราพบกับผมนะฟอสซิลสยิวคิว
โย
ไอ้เฮียซิ่วมึงดูแบทแมนก่อน
โย
เข้ามาเลยครับตอนนี้โอ้โหกำลังจะโดดมาโอ้โหนั่นลอยไปแล้วครับโอ้ย ไอสัตว์นั่นใช้สูตรโกงวะน่ะไอ้เฮีย มึงทำคุยอะไรมึงเนี่ย
โย โย
พ่อมึงตายชีวิตมึงนี่ slow life มากเลยวันนี้มึงจะถึงกันไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วกินแลนเทิร์นมัน
โอ้ ชาร์จมาแต่ไกลเสือมาตายอยู่ตรงเนี้ยยัดแค่ น่าสงสารสุด อุ้ยเอา
เอา
เข้าผิดรูเข้าช่องนี่เข้าช่องเข้าช่องเข้าตรงนี้แหละ
อะไรเนี่ย
พี่ต้องเอา
เอา
ฮะ
เอ้า
นิ้วก้อยโดนปลายเตียงอะเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว
อ๋ออันนี้ต้องสโลว์ไป
อ๋อเตะเตียงนะเตะเตียง
เอ้ยอันนี้ต้อง เออนิสัยไม่ดีเลย
พ่อมึงตาย โอ้ไอสัตว์
เอ้า
เอ้า
เอาที่
เออมาไง
เนี่ยไอสัตว์เนี่ยเขาเรียก
ก่อ ก่อ
อันนี้เขาเรียกซูเปอร์ฮีโร่ไอสัตว์ต้องช่วยกันนะโธ่เบช่วยกูเอาขึ้นไปข้างบนได้ปะได้ปะ
ดัน
เฮ้ยเพื่อนจับมือกูจับมือกูจับมือกู
ได้เหรอ
พ่อมึงแก
อ้าว ไม่
บอกให้เอาไปข้างบนไม่ได้เอาลงข้างล่างกูว่าคนข้างในเนี่ยไม่น่ารอดนะกูว่า เอ้าเฮ้ยพี่แฮกมาเว้ย
ตาย
เฮ้ยพี่แฮกมาเว้ย
เพิ่ง เห็นเหมือนกัน
พี่
ตายก่อน
แฮกตาย ไปแล้วในวันนี้โอ้โหแบทแมนกระโดดไปโอ้โหไม่มองข้างหลังเอือ เอาละครับแคทวูแมนจะทำยังไงกันต่อ แคทวูแมนยังไม่เดินครับผม แคทวูแมนวิ่งไปแล้วครับผมโอ้โห12 หลา4คูณร้อยโอ้โหกลับมามองข้างหลังไหมไม่หันครับแต่มองข้างๆเอือตายแบบอนาถครับผม
ถอยหลังโชว์เลยถอยหลังโชว์เลย
ตายพี่
นี่เย็ดเป็ดถอยหลังโชว์ด้วยเอา
เดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวมึงดู
ตัด แต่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 
เดี๋ยวมึงดูนี่นี่นี่ไอ้ลายสัตว์ โอ้โหไอ้สัตว์หัวทิ่มดินเลยโดดมาแล้ว
ยังไงวะ
โดดมา โดดมาเลยโดดมาเลยวิ่งมาเลยพี่
เดินไปไหนนะ
เดินลงไปข้างล่างเห็นไหมข้างล่างมันมีนี่อยู่ข้างล่างมีหินอยู่ต้องโดดลงไปข้างล่าง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยลงไปด้วยเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย
แล้วปิง ตบเตียง
โอ้ ซกเตียงนี่ที่คล้ายๆของกินใช่ไหม
อะไรวะ
ฮะ
นั่นมันซกเล็ก
โอ้โหกำลังจะเล่น
เฮ้ย เกือบจะเล่นได้แล้วมุกแบบนี้
โอ้โหกำลังจะเล่นเลยเมื่อกี้
มือสามเฮ้ย
มา
ตื้อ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 
กระตุกวะ
ชอบจังเลย
ตื้อตื้อ
กระตุกวะกระตุกวะ
ซาวเนี่ย
ไอ้เบียดโคตื้อตื้อตื้อตึงตื้อตื้อตื้อตึง
กินได้เท่ามันเต้นวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง ฟอสซิลสยิวกิวนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Counter Strike CS:GO Offensive อ้าว มันมีเปลี่ยนจังหวะ
พี่แฮกเต้นหน่อยพี่แฮก
มีเปลี่ยนจังหวะเย็ดด้วย เยี่ยมอ๋อมีเพลงแล้วเล่นเก่งมีเพลงแล้วเล่นเก่งไง
ตึ๊ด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  โอ้โห
คนเปิดสาวใต้หาแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ไปขวาไปขวานี่ไปขวาไปขวาใช่กูขวาร้ายซ้ายดี
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่โอเค กูโดดเก่งแล้วแต่คือประตูหน้าเป็ด
ไอ้เจ้า
เข้าจังหวะพอดีเลยหล่นไปตายสองคน
ไว้อะไรเลย
อะไร
นี่มันต้องเล่นอย่างนี้ไว้เนี่ย
ไหน
วันนี้ฮอปไป
ก็เดินซ้ายขวาพร้อมกันเลยสองคนอ่ะ
ปึ๊บ
ว้ายโอ้ยโอ้ตาย
ไม่บ่อยเลยว่า ได้เกินไปแล้วอ้าวล่วง
เอา ไอ้เหี้ยซะ
ตายตอนนี้ตายตาย
ซ้าย ซ้ายหรือขวา
หลับตาเดินเลย โอ้ย
สาวที่มาแบบมาตลอด
ไม่น่าเลย
ไอ้เหี้ยอ๋อนี่ slow ไอ้สัส เออ
เอ้ยเอามั่งเอามั่ง ดูมานี่ฮอป
ไหนหันไปดูดิหันไปดูดิหันไปดู
เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำไงนะ สโลว์ได้ไงวะนะ
ไอ้เหี้ยนี่กระโดดมาเหรอ
กระโดดแล้วลงแล้วลงแล้วโมเมนตัมเฮ้ยโปรเจกต์ตาย
ตุ๊ด
ตกนี่ตกนี่พลาดตก
ต้องมา
ตุ๊ด
พลาดตก
ตุ๊ด
โปรเจกต์ตายโปรเจกต์ตาย
ตุ๊ดตุ๊ด
ลาก
ตุ๊ด
เฮ้ยยังไม่ถึงขึ้นเลย
เออเอา
เอาละ
ไอ้เหี้ยเลย
วันนี้ฮอปขึ้นมาปึ๊บ
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย slow life ดิเพื่อนไปแบบ slow แล้ว
บูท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 
boost
บูดิก
จะดีเหรอ
เออ boost แล้ว slow life ลงไปเลย ไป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 
ถอยหลังก่อนถอยหลัง แล้วพุ่ง
โอ้กระโดดไปแล้วเว้ยกระโดดไปแล้วเว้ยกระโดดแล้วเว้ย
โล
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะถึงวะ
กีเลเทอร์กระโดดตามไปช่วยเพื่อนดิ
แล้วกระโดดเลยกระโดดไปโดดตามมัน
เฮ้ยกระโดดตามไปช่วย
ขึ้นสวรรค์
ไป
เพื่อนแล้ว
แล้วเพื่อน
ช่วยมันหน่อยมันเลยแล้วมันเลยแล้ว
เอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโดนรับโดนรับ
โอ้
จับมือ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 
แบบพลาดแบบพลาดเอาพลาดเอง
เฮ้ย
ไปไหนวะ
ขึ้นมาจับอยู่จับมืออยู่
สัตว์
นั่นแหละ
โอ้เป็นแม่นาคหรือไงไอ้เหี้ย
จะฟ้อง GM ให้แม่งแบน2ตัวเฮียนี่
มึงเห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหมเยอะเยอะแล้วเดี๋ยวมาต่อ part 2นะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามกันต่อ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ ผมแอมเดอะแฟลตหรือว่า JEDDOO ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
เฮ้ยมาโดดนี้ดี กว่า
User joined your channel.
เพื่อนกูโลกมืดว่ะ
รักทุกคนครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกนี่เรามา เสี่ยงตายกันตรงประตูเฮียนี้ดีกว่า
ทำไม เป็นการลุ้นแบบว่าครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ตาย แบบวิ่งอัดไปเลยคนละประตู
ตกอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
User left your channel.
มาไอสัตว์เดี๋ยวมึงดูใครมันจะดวงดี
เนี่ยเดี๋ยวกูแทงขวา หนึ่งสองอย่าเพิ่งเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
มีแทงขวาด้วย
เข้าพร้อมกันไง
ไอ้เพื่อนกูไปแล้วนะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามมายัง
ใครก็ได้
อ้าวเฮียอ้าวเฮียมันรอดอ่ะ
อ้าวรอดเฉยอ้าว รอดเฉย
มันรอดอ่ะมึงก็รู้คำตอบอยู่แล้วอะไรเฮีย
จะเหลือเหรอ
เข้าไปเอา
ครับ
อยากลองเล่น
แต่ลอง
เป็นลม
เข้าดูก่อนเผื่อมันจะหลอกไง
อยากไม่กูอยากลองเล่นอยากลองเล่น ตืดตืดตืด นี่ไงหัวพาดเตียงพอดี
ดูชัด
คือถ้าตายแม่งแบบ หัวพาดเตียงพอดีเลยหลับฝันดี
โอเค
นอนพอดีดีไม่ห่มผ้า
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อน ลาทุกคนครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเก้าอี้นะครับผม
ฮะ
อย่าลืมแชร์
อ๋อ